สวัสดีครับ วันนี้ Architect ภูธรนะครับมาพบกันเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า นะครับ กับสำหรับการเขียนแบบบ้าน สอง ชั้นด้วยโปรแกรมเขียนแบบ สาม ดี เป็นโปรแกรม Revit นะครับผม คราวนี้ผมขออนุญาต ของเดิมนะตอนนั้นเราเขียนผังบริเวณไปแล้วนะครับ ตอนนั้นเราจัดหน้ากระดาษ เป็น เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อยู่นะครับผม เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับผมเราก็ใส่รายละเอียดของผังบริเวณไป ครบถ้วนแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะทำผังบริเวณกันนะเอ้ยจะทำแผนที่สังเขปกันนะครับผม คลิปนี้เราจะทำแผนที่สังเขปนะ เราจะทำอธิบาย เกี่ยวกับ การทำแบบที่ เขาเรียกว่า ที่ไม่ได้เป็นโมเดล สาม ดี นะ จะเป็นการเป็นไฟล์เส้นนะครับ คล้ายๆ AutoCAD นะครับ แนวทางที่หนึ่งก็คือเขียนด้วยหน้า Legend ใหม่ อันที่สองก็คือว่าใช้หน้า Legend แล้วดึงไฟล์จาก AutoCAD เข้ามานะครับ คราวนี้เรา ไปดูเคสแรกก่อนนะครับ เคสแรกเนี่ย จะทำผังบริเวณนะครับผม แล้วก็ส่วนเคสที่สองเนี่ยผมว่า จะทำแบบขยายสุขาภิบาลดึงแบบขยายสุขาภิบาลเข้ามานะครับ โอเค อันนี้อันแรกเราจะทำแผนที่สังเขปนะครับ ปกติเราไปที่หน้า Legend ครับ ที่หัวข้อ Region นี้คลิกขวาครับ แล้วก็ New Region นะครับ New Region แล้วก็อยู่ที่เราว่าจะใส่สเกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นแผนที่สังเขปนะครับ แผนที่สังเขป สเกล อะไรก็ได้อยู่แล้วนะ เพราะเป็นแผนที่มันจริงๆมันไม่ได้เป็นสเกลแบบเป๊ะๆอยู่แล้วนะ แผนที่สังเขปเราลากเส้น อะไรมาก่อนก็ได้ วิธีลากเส้นนะครับ ขออธิบายเส้นใน ในโปรแกรมนะครับ ปกติเส้นเนี่ยมันจะมีสร้างด้วยก็คือเป็น model line นะ กับ model line เนี่ยมันจะเป็นเทียบเท่าแบบเป็นชิ้นงานหนึ่ง สาม ดี นะ จะอยู่ในพวกเขียนสำหรับในแปลนพื้นรูปด้านรูปตัดต่างๆนะ อันนี้พอเป็นหน้า region เนี่ย model line เนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ ถ้าเกิดจะสร้างเส้นใน หน้า region เนี่ยมันต้องไป detail line นะครับ detail line เราไปที่ annotate ครับ หรือว่าพิมพ์ ดี แอล นะครับหรือถ้าเกิดเป็นก็เป็น detail line ตัวนี้ ตัวย่อมัน ดี แอล นะครับ ดี แอล พอคลิกคลิกแล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกับ layer กับ AutoCAD ว่าเราจะใช้เส้นรูปแบบไหนนะครับ ไอ้เคสนี้ใช้ thin line ธรรมดาได้เป็นเส้นบางทึบนะ เส้นทึบที่เป็นบางที่สุดนะครับผม อันนี้เราเขียนรูปร่างก็ปกตินะเหมือนกับเขียน AutoCAD ทั่วไปนะไอ้ขอเขียนเป็นสี่เหลี่ยม ง่ายๆก่อนนะเราก็จะลิงก์จะดึงจึงดึงหน้าของแผนที่สังเขปเนี่ยเข้าไปใน หน้าชีตนะครับ อ่าขอดึงเข้าไปก่อนนะครับอ่าดึงเข้าไปแล้วนะครับโอเค เราอาจจะ double click นะครับ double click ตัวนี้ออกมา แล้วก็ผมขออนุญาตใช้ detail line เหมือนเดิมนะครับ อ่าร่างเส้นตัว ตัวโฉนดนะครับ นี่มันเตะไม่ได้อ่าร่างเส้นเราอาจร่างเส้นคร่าวๆนะ ร่างเส้นคร่าวๆเพื่อเอา แนวรูปเหมือนกับเป็นแนวของ ที่ดินไปทำแผนที่อีกทีนะครับ อ่า อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเราอาจจะ คลิกข้างนอกนะมันก็จะเคลียร์เป็น หน้า ปกติของมันนะครับผม เราก็จะได้เป็นรูปร่างของที่ดินอยู่ในหน้าของแผนที่สังเขปนะครับ ตัวนี้นะครับโอเค เอ่อแล้วก็เรา อ่า ก็เริ่มสร้างเส้นต่างๆนะว่า เส้นทางเหมือนกับการเดินเอ่อ เส้นแต่ละเส้นเนี่ย อ่ามันจะไปเชื่อมต่อที่ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะตามแผนที่ที่ ที่เราได้ไปสำรวจมานะครับ ผมก็ขออนุญาต ทำแบบง่ายๆเร็วๆนะเป็นการสมมุติขึ้นมานะ เป็นการสมมุติขึ้นมาสมมุตินะครับเป็นการสมมุติขึ้นมา แล้วก็ ก็แล้วแต่นะสไตล์แต่ละท่านเป็นแบบไหนนะครับ อ่านี้ก็เขียนเหมือนกับ AutoCAD ทั่วไปนะครับ อ่าเส้นพวกนี้มันก็คล้ายๆกับสั่ง AutoCAD ลองลองลองใช้ดูเราก็จะ ให้เกิดความคุ้นคุ้นชินกับมันนะครับ ถ้าเกิดใช้เรื่องถ้าเกิดใช้ชินกับมันแล้วเนี่ย คราวนี้เราก็จะเขียนงานได้ง่ายขึ้นนะ อาอาจต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดนึงนะแต่ว่าผมคิดว่าไม่ไม่น่ายากอะไรมากนะ ตอนแรกผมก็มึนงงกับมันนะสักพักเราก็ชิน เราก็ชินกับมันเหมือนกันนะ ไม่ได้ยากเกินไป นะอ่า อ่า ปกติคำสั่งโดยทั่วไปคล้ายๆกับ AutoCAD นะครับอ่าก็จะมีพวกคำสั่ง split อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ split เส้น อืมอันนี้ผมขออนุญาตเขียนมั่วๆนะแต่ว่าให้เป็นรูปแบบของแผนที่นะว่า เราจะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผม อ่า ปั๊บอ่า อ๋อหนึ่งต่อห้าสิบมันอาจจะ ดูนั้นไปอาจจะปรับสเกลก็ได้เป็นหนึ่งต่อสองร้อยเหรอ หนึ่งต่อสองร้อยถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ต้องหด หดตัวนี้นะหด คลุมมันนะถ้าเกิดดูว่าสเกลมันดูเนี่ยมันมองเทคอะไรเนี่ยไม่ค่อยเหมาะสมอาจจะหดไปที่คำสั่งสเกลครับ อาจจะเหลือแค่จุดหนึ่ง หรือว่า นี้นะครับแล้วก็เลือกตามความเหมาะสมเลยครับ ปั๊บ อ่า ลองดู อ่ะ โอเคแล้วคราวนี้ไปหน้าผังบริเวณ มันก็ดูใหญ่ไปนิดนึงนะอาจจะเปลี่ยนสเกลเป็นหนึ่งต่อร้อยก็ได้ ลองปรับดู อ่าโอเค อ่ะได้อยู่นะครับ เราก็ทำ รูปแบบคร่าวๆได้นะ แผนที่สังเขปเนี่ยปกติเนี่ยเวลามันมามันจะมีสเกลติดมาด้วยนะเมื่อสักครู่สเกลมันติดมาด้วย อ่าเนี่ยสเกลแต่เราปรับรูปแบบนอกจากเราไปทำวิวใหม่นะแต่ถ้าเกิดเราก็ขี้เกียจไม่ได้มากก็อาจจะให้เป็น เดี๋ยวขออนุญาตโทษที no title นะก็คือไม่ต้องโชว์แล้วก็ใช้วิธีพิมพ์ text ธรรมดานะ ก็ได้นะ พิมพ์ text ธรรมดา เป็นแผนที่สังเขป ทิศเหนือนะครับเราก็ copy มาจากผังบริเวณก็ได้นะครับ ผังบริเวณนี่จริงๆก็แล้วแต่บางทีอาจจะใช้เป็น ตามแนวแกนของที่ดินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับ แต่ถ้าเราใช้อย่างเงี้ยมันก็จะได้ดูสอดคล้องกันนะ โอเค ปกติมันก็จะไปอ้างอิงแนว อ้างอิงอาคาร ที่สำคัญเด่นๆอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ copy เส้นนะ ไป ทำได้นะ ก็สมมติขึ้นมา เสียง แล้วก็ ดินพวกนี้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดอยากให้เน้นในสถานที่ของอนุญาตปลูกสร้างอาคารเราก็ไปที่ annotate แล้วไป region นะครับ อ่าก็เหมือนกับ hatch นะมันก็ hatch ใน AutoCAD มันก็ hatch ใน AutoCAD อ่า ครับ โอเคนะครับมันจะ แฮช AutoCAD นะครับ อันนี้ก็ปรับเป็นเท่าไหร่เป็นสองร้อยเมตรนะอาจจะเป็นสองร้อยเมตรก็นี้เป็นสองร้อยเมตร M จุดนะครับ อันนี้อาจจะเป็นห้าร้อยเมตรอะไรว่าไปตามเรื่องนะครับ เขียนแบบทั่วไปเลยนะครับ อ่า นี่อาจจะเป็น dimension แบบ ซี เอช ธรรมดานะ อ่า แล้วก็ใช้ text เนี่ยเขียนรายละเอียดทั่วไป อ่า text เนี่ย มันจะมี หลายลักษณะนะก็คือแบบไม่มีหัวตัวอักษรนะไม่ไม่มีหัวชี้ลูกศรนะอันนี้คือชี้ลูกศรแบบตรงนะอันนี้คือชี้ลูกศรแบบ อ่าเหมือนกับมีหักเส้นสองครั้งอันนี้ก็คือเป็น อ่าจะมีหัวลูกศรชี้แบบเป็นเส้นโค้งนะก็แล้วแต่ว่าเราเลือกถนัดแบบไหนนะอ่าเราก็เลือกมาสักอันหนึ่งนะ นี่ก็ สถานที่ สถานที่ขอ อนุญาต ก่อสร้าง อาคารนะ อ่าก็อยู่ที่เราพิมพ์เลยครับอ่าอันนี้อาจจะเป็นเทคขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ก็พอ อ่าเราก็ย้ายมันได้ตำแหน่งลูกศรมันก็ย้ายตามด้วยนะครับผม อ่า ปุ๊บอ่าอันนี้อาจจะเป็น ขอเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนรูปแบบ text นะใช้ text แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบ text นะครับเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า เอาแบบชี้แบบโค้งนะครับ อ่าอันนี้เขียนว่าตลาด อาจจะเป็นตลาด ตลาด x x x อ่าสมมตินะครับอ่าเราสมมติขึ้นมา ในการเขียนนะครับแต่ว่าของก็เหมือนกับเขียนแคททั่วไปอันนี้ผมคิดว่าก็คงไม่ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ อ่าก็อาจจะมีอีกมีถนน อ่าถนน หนึ่งสองสามสี่สมมติขึ้นมานะครับอ่า อันนี้ก็สมมติขึ้นมา เฮ้ย เราอยากให้องศามันเป็นแนบ ไปไปกับถนนนะครับก็เราไม่ต้องกะเราก็มีวิธีเป็นเป๊ะๆได้ครับไปที่ rotate นะครับแล้วก็จุดหมุนนี่จะเป็น center ของชิ้นงานใช่ไหมแล้วไปกด paste ครับ แล้วไปอ้างอิงจุดหมุนใหม่นะครับอ่าแล้วก็ rotate มันจะ rotate ตามตามแนวแกนที่เราหมุนเมื่อสักครู่ อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็น rotate เก้า เก้าสิบองศานะครับ อ่าอันนี้มีกี่ถนนหนึ่งสองสามอ่าต่อไปถนนสี่ห้าหกเอ้ยห้าหกเจ็ดอ่า แล้วก็เป็นถนนที่สมมุติขึ้นมานะครับ อ่าหกเจ็ดแปดอ่าโอเคอ่า อ่าเป็นการสอบขึ้นมานะครับอ่า อ่าต่อไป นะครับไปไหนต่อนะครับอ่าเราอาจจะ ใช้พวกนี้ก็ได้ครับ copy นะ อ่า copy อ่า ก็เขียนตัวไปครับอันนี้ไปตลาดหรือไปอะไรก็ว่าไปตามเรื่องครับอ่าสมมุติ อ่าเข้าเมืองนะครับ เข้าเมือง ตึ๊ดๆๆอ่าอะไรว่าไปครับอันนี้ก็อ่านอะไรไป ไป ตำบล อะไรก็ว่าไปนะครับก็พิมพ์พิมพ์ไปนะครับอ่า ก็สมมุติอันนี้เป็นการสมมุติขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปครับทั่วไปครับอันนี้เขียนบนโต๊ะแคดอยากให้มีเส้นอะไรเพิ่มหรือว่าอยากให้มีหัวลูกศรอะไรก็ แล้วแต่ตามอัธยาศัยครับ อ่า โอเคโดยทั่วไปแผนที่สังเขปแล้วก็เขียนกันประมาณนี้นะก็คือเป็นพื้นที่ง่ายๆนะครับ อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ แผนที่สังเขปมันดูแล้วมันดูจัดหน้ากระดาษไม่ ไม่ค่อยสวยนะ เออมันดูแล้วไม่ค่อยสวยเดี๋ยวขอขยับมานิดนิดนึง อ่าจะขยับมาเพื่อให้หน้ากระดาษมันดูโล่งๆหน่อยนึง อ่าส่วนทิศเหนือเนี่ยถ้าใครว่าใหญ่ไปเนี่ยมันจริงๆมันมีวิธีปรับแก้นะครับอ่าแต่ว่ามัน ใช้เวลาเดี๋ยวผมคิดว่าเราใส่ให้มันแค่ครบถ้วนก่อนก็พอนะ แต่จริงๆเนี่ยมันสามารถปรับแก้ขนาดอะไรได้ อ่า มันสามารถปรับแก้ขนาดได้ โอเคอ่านี่คือแบบแรกในการเขียนเส้นที่นอกเหนือจากเป็นตัวชิ้นงาน สาม ดี นะครับสร้างมุมมองขึ้นมาใหม่แล้วก็มาแทรกใน ชิ้นงานนะครับ คราวนี้ตัวต่อไปนะครับเราจะมา สร้าง สร้างเส้นโดยเส้นที่หรือว่าตัวแบบเนี่ยที่ออกมาจาก AutoCAD นะ AutoCAD ผมก็เราก็ต้องเตรียมไฟล์นะเตรียมไฟล์ขั้นแรกของการเตรียมไฟล์เนี่ย ให้เราทำไฟล์เนี่ยก็คือหนึ่งไฟล์เนี่ยให้มีภาพเฉพาะหนึ่งหน้าที่เราอยากแทรกเข้าไปในในแบบชุดนั้นๆนะครับ อ่าอันนี้เราก็ต้องจำสเกลด้วยนะอันนี้หนึ่งต่อยี่สิบนะ สเกลชุดนี้หนึ่งต่อยี่สิบนะ อ่าเดี๋ยวเราดูชุดแรกนะก็คือ เดี๋ยวขยายหนึ่งอันนี้รู้สึกว่าตอนนั้นเป็นหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้านะจะไม่ผิด อ่า เราก็ต้องไปใช้หน้า legends ก็ได้ครับ แล้วก็ new legends นะครับ อ่า ปรับสเกลให้มันที่เราใช้งานนะ อ่า นี่จะเป็นแบบขยายสุขาภิบาล หนึ่ง แบบขยายสุขาภิบาลหนึ่งนะ โอเคนะ วิธี ลิงก์ไฟล์ แคด เข้ามานะครับ ก็คือให้ไปที่ insert ครับ อ่า เราก็จะมี อ่า import แคด นะครับ import แคด แล้วก็ไปไฟล์ที่เราจัดเก็บไว้ครับ อ่า อยู่ที่แต่ละท่านว่าจัดเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ แต่ว่าขอให้มีข้อแม้ว่า ในไฟล์นั้นน่ะ ให้มันเป็นเหลือ อยากให้หน้านั้นเป็นมีอะไรบ้างก็ให้เหลือข้อมูลแค่นั้นพอ อ่า อ่า แล้วก็ insert เข้ามานะครับ โอ้ ขอโทษที ผมลืม กระบวนการ อันอื่นนิดนึงนะ ลืม เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ ผมลืมตั้งค่ามันนะครับ เลยทำให้เส้นที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นสีตาม layer ที่ตั้งตอนแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีปรับมันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต undo ก่อนนะครับ อ่า undo แล้ว insert เข้ามาใหม่ครับ อ่า insert เข้ามาใหม่นะครับ แบบบ้าน เราก็ให้เราเลือกนะครับ เราต้องแก้ไขสิ่งแรกก็คือ color เนี่ย ให้เป็น black and white นะครับ แล้วก็ import unit เนี่ยให้เป็น metric ครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็ปกติได้หรือไม่ซีเรียสอะไรนะ อ่า อันแรกก็คือทำให้เส้นเป็นสีดำ แล้วก็อันที่สองเราปรับให้มันอยู่ในเป็นหน่วย unit เมตรนะครับ อ่า ที่เหลือก็รอ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ยิ่งมีไฟล์เส้นมากเท่าไหร่ก็อาจจะยิ่งประมวลผลช้าเท่านั้นนะครับ มาแล้วนะครับผม อ่า อันนี้คือหน้าที่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็เอาแบบขยายสุขาภิบาลนะครับ อ่า เปิดหน้าชีตมันมานะครับ แล้วก็แทรกมาในแบบได้เลยครับผม แทรกมาในแบบได้เลยครับ จากโมนิเชียนนะครับ อ่า พอดีว่าตอนเขียนแบบ อ่า เขียนตัว แผนที่เนี่ยมันใช้เวลาไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดจะจะไปทำแปลนมันเลยทีเดียวเนี่ยผมว่ามันจะเป็นชั่วโมงกว่านะครับ ก็เลยว่าขอข้ามมาทำตัวนี้ก่อนนะมาทำตัววิธีการลิงก์ไฟล์ แคด เข้ามาด้วยนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ คลิกที่ตัวมันนะครับ แล้วก็คลิกเลื่อนให้เป็น no title ก็ได้ ก็จะไม่มีกรอบแบบ เพราะว่ามันในแบบ แคด เนี่ยเรามีชื่อแบบของมันอยู่แล้วนะครับผม โอเค แบบขยายสุขาภิบาลหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ปิดนะครับ แล้วก็แบบขยายสุขาภิบาลสองทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ Region New Region นะครับ เป็นสเกลเท่าไหร่นะ เมื่อสักครู่รู้สึกเป็นหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ เราจะมาปรับทีหลังก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือแบบสุขา แบบขยายสุขาภิบาล สองนะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ import นะ แล้วก็เลือกแบบขยายสอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ให้เป็น color ให้เป็น black and white นะครับ แล้วก็ import unit ให้เป็น metric นะครับ ที่เหลืออย่างอื่นไม่เป็นไรครับ อ่า โอเค ใช้เวลานิดนึงครับ ช้านิดนึงครับ ไฟล์น่าจะเป็นไฟล์หนักพอสมควรเลยครับ อ่ามาแล้วนะครับ โอเค อ่า อันนี้แบบขยายสุขาภิบาลสามเราอาจจะทำรอไว้เลยก็ได้ครับ New Region นะครับ อ่า แล้วก็ดึงเข้ามาครับ AutoCAD แล้วก็รอนะครับ ถามว่าวิธีนี้เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างครับ ข้อเสียก็คือว่า มันจะมีพวก ลายสไตล์เนี่ยเข้ามาเต็มไปหมดตาม AutoCAD ที่เราดึงมา อันที่สองก็คือว่าฟอนต์ที่ดึงเข้ามาเนี่ย เทคมันบางทีผมว่าไม่ได้สัดส่วนเหมือนกับตอนที่ตอนอยู่ใน AutoCAD บางทีมันเพี้ยนไปค่อนข้างเยอะนะ ทำให้เราต้อง มาจัดใหม่ พอจัดใหม่มันก็มีปัญหาในการทำในการอะไรพอสมควรนะ ผมก็เลยว่าถ้าเกิดว่า เป็นไปได้เนี่ย เส้นเนี่ยอาจจะใช้ของ AutoCAD ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟล์ text เยอะๆนะ ผมคิดว่า ใช้พิมพ์ใหม่หรือ Copy ตัว มันกับเป็นไฟล์ Word แล้วก็มาวางในในชิ้นงาน ผมว่ามันจะมีความสวยงามมากกว่ากันนะ โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดอีกนิดนึงนะ โอเค มาแล้วนะครับ อ่า เราจะใช้เนี่ยครับ ตัวคำสั่ง zoom to fit นะครับ ก็จะได้เห็นชิ้นงานที่มัน ถ้าเกิดจู่ๆมันไม่รู้หน้างานอยู่ไหนนะครับ เราก็กด zoom to fit นะครับ อ่า โอเค อันนี้เป็นหนึ่งสเกลแล้วอะไรเอ่ย หนึ่งต่อยี่สิบห้านะ ว่าจะเปลี่ยนต่อยี่สิบห้า แป๊บ เปลี่ยนนะครับ แล้วก็เอาชีตนะ ชีต ชีตของแบบขยายสุขาภิบาลสองนะครับ อ่า แล้วก็ดึงเข้ามานะ ดึงตัวแบบ region ที่เป็นแบบขยายสุขาภิบาลสองนะ ปุ๊บ ไอ้ตรงนี้มันมีชื่อแบบขยายมันอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่จำเป็น เราก็ติ๊กตัวที่ มุมมองที่ดึงเข้ามา แล้วก็มาเลือกนี้ให้เป็น no title นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คราวนี้ มาแบบขยายสุขาภิบาลสามนะครับ ดึงเข้ามาครับ แป๊บ อ๋อ อันนี้อาจมีปัญหานะ ก็คือมัน มันล้นนะ มันล้น คราวนี้ล้นมีวิธีจัดการหรือเปล่า มีครับ <coughs> วิธีจัดการนะครับ เดี๋ยวขอ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีชื่อแบบอยู่แล้ว เราก็มาตรงนี้เป็น no title เหมือนเหมือนกันนะครับ คราวนี้จัดการนะครับ วิธีจัดการ ก็ไปที่หน้า region แบบขยายสุขาภิบาลสามนะ ติ๊กเข้าไปนะครับ มันจะมีรูปหมุดอยู่ครับ อาจจะคลายหมุดสักทีหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ไประเบิดมันนะ ระเบิด ฟับ ระเบิดมัน เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรนะ ระเบิดมาแล้วนะ เราจะลบชิ้นงานบางอย่างนะ แต่ว่าอันนี้มันน่าจะระเบิดเสร็จแล้วนะ ผมก็ขอกลุ่มนี้ อ่า เป็นชุดหนึ่งนะอ๋อ มันไม่กรุ๊ปหรือ อ่า โอเค หนึ่งชุดนะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งชุดนะครับ ชื่อกรุ๊ปก็แล้วแต่แต่ละท่านจะตั้งชื่อ แล้วแต่สะดวกนะครับผม อันนี้อาจจะกรุ๊ปเป็นหนึ่งกรุ๊ปนะครับ เดี๋ยวย้ายไม่ได้ย้ายง่ายๆนะ ชื่อกรุ๊ปแล้วแต่แต่ละท่านตั้งแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ได้ตั้งชื่อมันก็จะขึ้นกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองกรุ๊ปสามกรุ๊ปสี่เนี่ยไปเรื่อยๆนะ โอเค อันนี้เราก็น่าจะ อาจจะดึงมาอยู่ตรงนี้นะ move move เพราะตัวแบบมันเป็นแบบ กรอบแบบแนวนอนนะ ถ้าเกิดวาง ตรงนี้ผมคิดว่าก็ก็น่าจะพอนะ โอเคแล้วนี่กลับไปดูแบบนะ อ่าเราลองจัดแบบใหม่นะครับ โอเค อันนี้แบบยังล้นอยู่นะ เราก็อาจจะ double click ในนี้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ คลิกตัวนี้นะครับให้ตัวเพื่อกรุ๊ปตัวที่สองนะครับ เราก็ move ไปให้มันชิด อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ move ไป โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ double double click นอกกรอบนะครับ มันก็จะ เคลียร์หน้าหน้าหน้าของมันนะ โอเค อันนี้แบบขยายสุขาภิบาลหนึ่ง สอง สาม เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราก็ ได้แนวทางในการ สร้างแบบที่ เป็นงาน สอง ดี ที่มันนอกเหนือจากชิ้นงาน สาม ดี นะครับ อาจจะเป็นแบบขยาย detail เล็กๆในส่วนอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เนี่ยแผนที่เป็นแบบขยายสุขาภิบาลซึ่งในแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ระบุถึงขนาดนั้นนะครับเป็นรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ปกติแบบเชิงลึกเขาก็เขียนเป็น สอง ดี กันนะครับ ถึงแม้จะเป็นแบบ Revit นะครับ เป็นการเขียน สอง ดี เพื่ออธิบายนะ หรือบางครั้งเขาก็จะอาจเอา สาม ดี ทั่วไปนะรูปตัดทั่วไปแล้วก็ มาเขียนแบบขยายเพิ่มนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบขยาย Topical เนี่ย โดยมากเนี่ยเขาจะเขียน สอง ดี เก็บไว้แล้วก็ดึงเข้ามาใช้งานนะครับ อ่า โอเค คลิปนี้เราก็ได้แนวทางการเรียนรู้ทำตัวแบบนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเราก็จะมาทำแปลนพื้นชั้นหนึ่งกันแล้วนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ